ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 13 ตุลาคม พศ 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2สิได้มาเปิดงัวเล่หลังขึ้นกำไรให้พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าหลายใหญ่ห้างเลยครับพี่น้องครับเปิดหมองมันเอาเปิดหมองมันแล้วหรอครับพี่น้องครับเพราะว่าเปิดแพงไปก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกผูงัวลูกแรกนะครับแม่135บวกลบ2แม่ทับมาได้แล้ว2 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นทองเอาเพราะว่ามีพอคุ้มคออยู่ครับเนื่องด้วยงัวเพิ่น มีหลายตัวครับเพิ่นเลยซื้อพอคุ้มคอไว้มองไปซื้อมาเด้อครับพี่น้องครับ ผมขายในราคาแม่ลูกครับบ่ได้ขายในราคางัวทองครับเอาไป 19,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับลูกผัวอยู่4 เดือนแม่เสื่องได้2 เดือนครับพี่น้องครับ แม่เป็นไทยกลางผ้าบามันเหรอครับพี่น้องครับมีหน้ามีลึงสดๆครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับ นี่ครับลูกไส้เพิ่นครับพี่น้องครับ 19,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับจะส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เมืองไห้ครับเด้อครับพี่น้องครับชิมเฮาบ่ได้ทายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ นี่ครับเน้นขายความจริงใจกินยาดีครับพี่น้องครับเป็นเสือกเป็นหลักครับพี่น้องครับจับใบได้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าเขาดีครับตัวเมียเพิ่นครับพี่น้องครับ หน้าเขาดี เนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับสายเท่าดำครับผู้ใดมานี่ครับเอาไปพาบามันดำก็ได้ครับ หรือสิไปพาหยังก็แล้วแต่มากเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์ทองสูงนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเราก็บอกตรวจทองอยู่แต่ว่าผมบ่ตรวจหรอกครับพี่น้องครับ แม่นตรวจแล้วก็สิมาขายราคา19,000เก่าครับพี่น้องครับเพิ่มค่าตรวจผมไปอีกครับพี่น้องอันนี้เว้ากันแบบตรงๆครับ บ่ได้เว้าอ้อมค้อมบ่ได้เว้าให้ดูดีครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ 19,000 บาทส่งฟรี200 กิโลเมตรเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าบางที่ท่านคอมเมนต์มาที่ช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบเป็นไดครับพี่น้องครับ ถ้าโทรมาผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับพี่น้องครับนี่ครับ หน้าหนาอ่างๆครับพี่น้องครับเงาๆสดๆครับนี่ครับถ่ายเห็นรอบๆเลยครับพี่น้องครับ เอาความมั่นใจเลยครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับ นี่ครับ ราคางัวไทยเลยครับพี่น้องครับนี่ครับแม่สดๆสูงๆครับลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับ 19,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงนะครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสาใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่างัวทางเฮาเป็นงัวทรงฟรีบ่มีมาจำครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆครับนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกับแรงนี่กะ ประมาณตี 3ตี 4ก็สิเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนี่ครับแม่ลูกสองคมที่ลงไปเมื่อเช้านี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกบีบกับแม่ลูกเล่กะ กราบขอบคุณ FC ที่ เป็นนักร้องไทยเฮานี่ครับที่ทำงานอยู่ทั้งเบลเยียมครับพี่น้องครับกราบขอบคุณคุณพี่จากใจครับที่อุดหนุนทั้งช่อง YouTube ของเฮาตลอดมาเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวจัดส่งให้ยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ ตรงปกตรงสเปกแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ครับแม่ทองก็ยังอยู่นะครับท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ครับแม่ทองก็33,000ทองพอช็อกโกแลตครับพี่น้องครับสำหรับแม่ลูกผู้นี่ก็19,000ครับงอลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ